สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาฝาก 5 คู่อย่างเช่นเคย ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋านาฬิกาลำโพง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ ใครสนใจครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างทางด้าน Nottingham Forest ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านคริสตัลพาเลซคู่นี้เตะกันตอนตี 2ตรงครับ ที่สนามซิตี้กราวครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านลบป่อ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับ Nottingham Forest ครับ ชนะ 2 ครับ และเสมอกันไป 3 เกม นัดล่าสุดครับ Nottingham Forest ครับ เปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันครับที่1-1 ครับ ยิงก่อนตั้งแต่ 11 นาทีแรก ตารางคะแนนล่าสุดครับ Forest แข่ง 7 ครับ ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 1 ได้ 7 เสีย 5 มี 10 คะแนน อยู่ที่ 12 ของตาราง ส่วนด้านคริสตัลพาเลซครับ แข่ง 7 เสมอ 3 แพ้ 4 ได้ 5 เสีย 10 มี 3 คะแนนครับ อยู่ที่ 18 ของตาราง วันนี้ครับฟอเรสต์ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับ มีคิดบูธครับยืนเป็นหน้าเป้าครับ แล้วก็มีแอนเดอร์สันกับโอดอยครับ ยืนซ้ายขวาเล่นเกมลุก ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซครับมาในแผน 3-4-2-1 ครับ มีเอ็มเคเทียครับยืนเป็นหน้าเป้าครับ และมีเอมเบเรซี่ครับกับอิสมัยซาราช่วยกันทำประตู 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านฟอเรสต์ครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเสมอเชลซีมาแบบเกือบแพ้ครับแต่สุดท้ายเอาตัวรอดมาได้จบที่สกอร์1-1 ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปแบบน่าเสียดายครับโดนยิงตั้งแต่ 9 นาทีแรกครับจบเกมที่1-0 ครับคู่นี้ครับผมมองว่าสูสีกันครับและก็สถิติ 5 นัดล่าสุดเนี่ยคริสตัลพาเลซครับยังไม่เคยชนะฟอเรสต์เลยแต่นัดล่าสุดที่เจอกันครับเล่นได้สูสีครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 0-0 หรือไม่ก็ 1-0 คู่ที่ 2 ครับมาที่ศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างทางด้านเวโรนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านมอนซ่าครับคู่นี้เตะกันตอน 1:45 แฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบปอคู่นี้เคยเจอกันมา 4 เกมครับเป็นทางด้านเวโรนาครับชนะ 2 และเสมอกันไป 2 เกมครับนัดล่าสุดครับเวโรนาเปิดบ้านเสมอไปแบบไม่มีสกอร์เลยที่0-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับเวโรนาครับแข่ง 7 ชนะ 4 แพ้ 3 ได้ 5 เสีย 9 มี 4 คะแนนอยู่ที่ 19 ของตาราง ส่วนทางด้านมอนซ่าครับแข่ง 7 ชนะ 3 แพ้ 4 ได้ 12 เสีย 12 มี 9 คะแนนอยู่ที่ 12 ของตาราง วันนี้ครับเวโรนาครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีมัสเกล่าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็ลาโลวิชกับไดมอนด์ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุกส่วนด้านมอนซ่าครับมาในแผน 3-4-2-1 ครับมีมิลิตครับยืนเป็นตัวความหวังครับแล้วก็ทำประตู 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเวโรนาครับชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับเอาชนะวาเลนเซียไปได้2-1ครับทางมอนซ่าครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอโรม่าไปแบบสุดมันเลยที่1-1ครับและวันนั้นเล่นได้ดีด้วยครับสำหรับทางด้านมอนซ่าวันนี้ครับเวโรนาครับต้องมาเปิดบ้านเจอกับทางด้านมอนซ่าครับที่ได้ใจมาจากนัดที่แล้วครับที่เจอโรม่ามาแล้วก็ยิงได้เล่นได้ดีครับผมเลยมองว่าวันนี้ครับน่าจะเป็นบอลได้ใจอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-1 ครับคู่ที่3ครับเรามาดูที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างทางด้านบาเลนเซียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านพารามัสครับคู่นี้เตะกันตอนตี 2ตรงครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 0.5/1 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับบาเลนเซียครับชนะ 2 ครับแล้วก็พารามัสครับชนะ 1 ครับแล้วเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับพารามัสครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-0ครับคู่นี้ผมดูแล้วครับว่าบ้านใครบ้านมันอย่างแน่นอนตารางคะแนนล่าสุดครับบาเลนเซียครับแข่ง 9 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 5 ได้ 5 เสีย 13 มี 6 คะแนนอยู่ที่ 19 ของตารางส่วนด้านพารามัสครับแข่ง 9 ครับเสมอ 3 แพ้ 6 ได้ 9 เสีย 17 มี 3 คะแนนอยู่ที่ 20 ของตาราง วันนี้ครับบาเลนเซียครับมาในแผน 5-4-1 ครับมีฮิวโก้ดูโรครับยืนเป็นหน้าเป้าตัวความหวังส่วนด้านพารามัสครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีแบ็กเมอร์นี่ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีโลเมโลครับกับยามาไซครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุก 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านบาเลนเซียครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดครับออกไปเสมอเลกาเนสมาแบบไม่มีสกอร์ครับที่0-0ส่วนทางด้านพารามัสครับเสมอ 1 แพ้ 4 ครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้เซอร์ตาบิโก้มา 1-0 ครับแบบฟอร์มที่ย่ำแย่ทั้งในบ้านและนอกบ้านคู่นี้ฟอร์มพอๆกันครับดีที่บาเลนเซียครับเล่นในบ้านครับแล้ววันนี้น่าจะได้ขวัญและกำลังใจแต่อีกอย่างครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับผมคิดว่ามันน่าจะเยอะไปนิดนึงสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 0-0 หรือไม่ก็ 1-0 คู่ที่4ครับเรามาดูที่ศึกสวีเดนออสเวนคานครับคู่ระหว่างด้านโกเทนเบิร์กครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้าน ALK โซนาครับคู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืน 10 นาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนลบปอสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับโกเทนเบิร์กครับชนะ 1 ครับโซนาครับชนะ 2 ครับและเสมอกันไป 2 เกมนัดล่าสุดครับโซนาเปิดบ้านถล่มไปแบบสบายๆเลยที่5-2ครับยิงนำก่อนตั้งแต่ต้นเกมตารางคะแนนล่าสุดครับโกเทนเบิร์กครับแข่ง 26 ครับชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 10 ได้ 30 เสีย 37 มี 30 คะแนนอยู่ที่ 11 ของตาราง ส่วนทางด้าน SLK Solna ครับแข่ง 26 ครับชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 9 ได้ 37 เสีย 37 มี 45 คะแนนอยู่ที่ 4 ของตาราง วันนี้ครับโกเทนเบิร์กครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีรามอสครับเป็นตัวความหวังของทีม ส่วนด้านโซน่าครับมาในแผน 3-5-2 ครับมีออดี้ครับพีมัตยืนคู่หน้าคอยทำประตู 5 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านครับโกเทนเบิร์กครับชนะ 2 เสมอ 3 นัดล่าสุดครับออกไปชนะนอร์โคปิ้งมาได้2-0ครับส่วนด้านโซน่าครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ฮักเคนไปแบบสุดมันครับที่2-0ครับคู่นี้ครับผมคิดว่าโซน่าน่าจะดูดีกว่าครับและน่าจะมาแบ่งแต้มไปได้สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-2 คู่สุดท้ายครับเรามาดูที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศส 2 ครับคู่ระหว่างทางด้านทัวร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านปารีส FC คู่นี้เตะกันตอน 1:45 ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ 0.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับทัวร์ชนะ 1 ครับปารีสชนะ 2 ครับและเสมอกันไป 2 เกมนัดล่าสุดครับทัวร์เปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันนะครับที่2-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับทัวร์แข่ง 8 ครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 6 ได้ 4 เสีย 14 มี 4 คะแนนอยู่ที่ 18 ของตารางส่วนทางปารีส FC ครับแข่ง 8 ชนะ 6 แพ้ 4 ได้ 14 เสีย 7 มี 18 คะแนนอยู่ที่ 2 ของตารางวันนี้ครับทัวร์มาในแผน 4-3-3 ครับคอยตั้งรับและรอสวนกลับอย่างแน่นอนส่วนด้านปารีส FC ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีดัสโซครับกับดีโก้ครับยืนเป็นคู่หน้าคอยทำประตู5นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านทัวร์ครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้ดันเบิร์กมาแบบเสียท่าครับที่2-1ครับวันนั้นโดนใบแดงก่อนครับเลยทำให้เสียลูกเกมไปครับส่วนด้านปารีส FC ครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเบียดเอาชนะลาวามาได้1-0ครับแบบบุกตั้งแต่ต้นเกมแต่ทำอะไรไม่ได้เลยจบเกมที่1-0ครับวันนี้ครับปารีสต้องมาเยือนทัวร์ครับที่เล่นในบ้านดีพอตัวครับแล้วกับเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ผมว่าปารีสน่าจะทำได้ครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-0 ครับสรุป 5 ตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านคริสตัลพาเลซครับและกำแพงต่ำ2ลูก คู่ที่2ครับให้ไปทางด้านมอนซ่าครับแล้วก็กำแพงสูง2ลูก คู่ที่3ครับให้ไปทางด้านพารามาสครับคู่ที่4ครับให้ไปทางด้าน ALK Solna และกำแพงสูง 2.5 คู่สุดท้ายครับไปทางด้านปารีส FC ได้เลยส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว VIP สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจะจากกันครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านด้วยครับขอบคุณครับ